ครับ สวัสดีครับกับเช้าวันอาทิตย์ มื้อนี้ผมจะมากรีด เขียงออกกรีดเปิดยอดแต่งโคน บอนไซ ก้านส้มของผมนะครับเด้อพี่ สงสัยผมก็จะได้เพิ่มรากเอารากอีกครับ ออกมาจังสิ เพราะว่ารากที่มีอยู่กับบ่หลายปานใด แต่ว่าการเอารากใหม่นี่ มันก็ต้องมาเปลี่ยนกระถางใหม่นำ ผมเบิ่งก่อนว่าผมจะเอาวิธีใดผมบ่อยากเคลื่อนย้ายออกจากกระถางนะครับ บ่เป็นง่ายครับผม แต่งโคน นี่ครับ แต่งบ่ดีก็สิไปถือกระด้านในครับ จะถือรอบแรกๆข้างนอกบ่เป็นหยังครับ กันเข้าไปเลิกบ่เลิกแล้วมันก็จะไปโดนเนื้อครับผม นี่ เหนียวแข็งเอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมมา กรีดออกก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ อันนี้ที่กรีดออกเหี่ยวครับ ถ้าเบิ่งให้ดีฮู้ครับว่าเหี่ยวครับนี่เหี่ยวแบบเฒ่าแบบจักหน่อยก็สิร่วงหลุดออกเองอยู่แล้วครับ นี่ครับ เอาออกทีครับ คือทุกคลิปครับแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ผมบ่ทันมีหยังครับเพราะว่าตอน กำลังไล่แต่งกลีบเปิดยอดแต่งโค่นกันครับเขียงครับเพราะว่า อายุ2 ปีกว่าจากที่ยกรากไว้ครับ ก็จะได้อยู่มานี่ครับ แล้วก็อันนี้แน่นอนครับ 100% ครับ ออกแน่นอนครับ อันนี้ ผมเบิ่งก่อนแต่ว่าอันนี้ 100% ครับนี่คือการกระเพียวคือต้นวังหันครับ เสียวครับ ผมเอาไป กรีดงานอย่างอื่นครับคัตเตอร์ พอดีปลายมันไป บ่ว่าปลายช่วง กลางๆมันก็ถูกเล็กคือกันครับก็เลยอยากถือๆจักหน่อยครับนี่ครับ การสมของผมครับ กรีดออกเขาก็เอามือแกะเบิ่งถอดยังคันว่า เขาจะฝ่าไปซ้ำเด้ครับคันซ้ำแล้วก็เดี๋ยวเลยหอดเนื้อขาวๆข้างในก็ เสียของครับผม นี่ครับมันจะออกสีเลยครับนี่ เราก็ค่อยๆตัดออกได้ออกครับนี่ ที่จริงมันต้องเอาออกครับนี่ แต่ว่าเหนียวแห้งเด้ครับ นี่ครับแตงโค่นนี่เขาเอิ้นแตงโค่นครับผม แตงออกครับให้เหลือแต่ โอ้เหนียวแห้งครับเหนียวครับบ่แม่นเลยนะ บ่แม่นแข็งครับไปทั้งเหนียวครับ ย่านมีดเลยนะครับผม มันกดมีดแห้งๆอะไรเนี่ย คันเลื่อยไปเนี่ยผลเสียหายหลายครับ เอาจะเอาระดับนี้ซ้ำนี้ก่อน ที่นี่ นี่ เบิ่งก่อน สิเอาบ่ สิเอารอบหน้าหรือสิเอารอบนี้ไปเลย ถ้าเอารอบนี้ก็จะเหลืออยู่แค่4ครับ นี่ครับ แต่งออกครับนี่นี่จังซี่ เฮากรีดแล้วเฮาแต่งออกครับ ถ้าบ่แต่งออกมันก็เป็นทรงพุ่มลงบ่ได้มันติดมันค้ำกันครับมันติด นอกจากเฮาสิหาแนวจ่องครับ นี่ เอาออกสิเลยนี่ นี่ครับ ก้านส้มครับ ที่จริงอ่ะ ก็ เว้าเรื่อง มะพร้าวกันว่า ประเภทว่าเลี้ยงแบบ หลายยอดหลายหยังคือเพิ่นก็บ่เคยพ้อหรอกครับแต่ว่าไอ้ ตัวนี้เฮ็ดแล้วก็ดัดลง ให้ได้หลายที่สุดครับนี่คันเอาดัดมันก็สิบ่ได้ติดครับผม คือบอกง่ายๆคันเอาบ่ดัดมันติดไอ้ อันทั้งใต้จังซี่ครับดัดลงบ่ได้ครับเนี่ยติดจังซี่ครับ เฮาก็ต้องมาเอาออกเลย ที่นี่เอาออกมา ค่อยๆดัดลงครับ นี่ครับ บ่ตายครับว่าแต่ว่าอย่าให้หักครับบางเทื่อหักแล้วเลยครึ่งนึงก็บ่ตายครับทนอยู่ครับ แต่ว่าบ่ให้หักก็ดีที่สุดมันจะได้สวยงามครับผม นี่ครับ นวดประคบประหงมดัดลำต้นลงครับนี่ครับจะออกทรงนี้ครับผม อันนี้ก็แล้วไปเด้ คันบ่อยากเห็นหยังเพิ่มเติมไปอีกหมายถึงว่าโค่นนี่ เอาไว้โดนก็จะรุดเองอยู่แต่โดนอยู่ ก็จะโดนอยู่ก็เลย ใจร้อนมาแต่งออกจังซี่นะความหมายนะที่จริงธรรมชาติเขาก็จะรุดอยู่แล้วครับนี่ ที่ อันนี้ก็เสร็จสิ้นครับผมนี่ ก้านส้มของผมครับ บอนไซ บ่มีหยังหลาย เฮ็ดหยังนิดๆหน่อยๆ เพิ่มเติมมากก็อยาก ให้เพื่อนๆแฟนเพจพี่ๆน้องๆได้เบิ่งได้เห็นนำกัน ในความสวยงามบางคนเพิ่นชอบเพิ่นมัก แต่เพิ่นกำลังสิคือเฮ็ดก็มาเบิ่งตรงนี้ก็ จะได้ความรู้เพิ่มเติมไปหน่อยนึงแล้วก็พอใจในความสวยความงามนำกันไปบ่หรือจั่งใด ของผมงามพอหรือยังจั่งซี้นะประมาณ <laughs> เว้าไปเว้ามาก็สิย่องตัวเองครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าคือเดิมครับ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ประภาสบอนไซมะพร้าวครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สวัสดีครับ